สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะมื้อนี้ก็มาพบกับน้ำเชียเด้อค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชียสิพาไปตามแนวทาง โค้งสุดท้ายพ่อบุรีรัมย์เด้อค่ะ โค้งสุดท้ายพ่อบุรีรัมย์อย่าเผลออย่าพลาดเด้อค่ะพ่อเพิ่นโทรมาหลังไมค์กับน้ำเชียเด้อค่ะ มั่นใจค่ะท่านผู้ชม มั่นใจเลขบนค่ะ เอาก่อนอื่นจะไปรับชมรับฟังตัวเลขของพ่อบุรีรัมย์แนวทางโค้งสุดท้าย ขอบคุณแนวทางพ่อเด้อค่ะ ไปรับชมรับฟังพ่อกันเลยเด้อค่ะ พ่อสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ
พ่อ
ครับผม
เป็นไดหนาวบ่มาอั่นบ่เป็นบ้านเจ้าของ
บ่อยู่พี่บ่หนาว
โอ้อยู่พี่บ่หนาว
อยู่ทั้งพี่บ่หนาวอากาศจะมาเว้นร้อนซ้ำ
อันอีกจักมื้อยังค่อยสิเมื่อบ้าน
แล้วถ้าปูเขาลงมารับ
โอ้สิได้ไปปีใหม่บ้านเจ้าของบ่น้อบัดนี้
ได้กลับอยู่ดอกแต่ว่ากะสิแม่นคือสิได้ไปกลับไปเข้าเว้นอยู่นั่นนะ
อืมค่ะ
ได้กลับดอกแต่ว่าจักสิเป็นมื้อใด
แต่ว่าเฮ็ดจั่งใดก็สิได้ไปเฮอยู่บ้านเจ้าของบ่นี่เลขออก
ได้เฮแท้ละได้เฮอยู่บ้านเจ้าของพุ่นละ
เนาะพ่อ
เพราะว่าพี่น้องบ้านของก็ซื้อเบิดบ้านได้ไหม
เอา โค้งสุดท้ายเด้อพ่อนี่
แม่นโค้งสุดท้าย
ค่ะ บนเฮาปล่อยไปมี67 12 87 62
แม่น
ค่ะ โค้งสุดท้ายมีเลขล่างบ่พ่อ
เลขล่างสิมีเลขล่างมีให้อยู่
อ๋อ เอาบนก่อนพ่อ
เอาบนก่อนเนาะ
ค่ะ
พร้อมแล้วบ่
พร้อมแล้วค่ะพ่อ
เอามาครบบน
ค่ะ
2 3 5 7 6 8
2 3 5 7 8
7 6 8
7 6 8
ฮัลโหล ทวนอีกครั้ง2 3 5 7 6 8
7เดี๋ยวนะพ่อ2 3 5 7 6 8
แมนสองตัวบน
มาครบบนสองตัวบน
6 7
6 7
8 7
8 7
7 7
7 7
3คู่โค้งสุดท้าย
สามคู่แต่ว่าเฮากะติดคลิปแรกกับสองคู่หนึ่งเนาะพ่อ
แมน
เพิ่มมาคู่เดียวคือ77
แมน
สามตัวเนี่ยพ่อ
บัดนี้ 3ตัวบน
จ้า
867
867
877
877
267
267
367
367
4คู่
สี่คู่สี่ชุดเลขสามตัวมักตัวไหนเป็นพิเศษพ่ออันสองตัวบน
67
67เลขพี่น้องสามตัวเด้อพ่อ
3ตัวเนี่ย867กับ877
867กับ877มักเลขเบิ้ล ค่ะ
เพราะว่าเลขงวดนี้มันน่าสิถือเป็นชุดนี้ถึงสิจังไดก็สร้างถ้าเลขบ่มีเจ็ดอยู่หลักหน่วยเนี่ย ไม่ใช่
ไม่ใช่ แต่ว่าพ่อ
ไม่ใช่ นะ
อันบอกหมดเลยดินี่อย่าว่าลืมบอกน้ำเสียเด้อตัวมันถือ บอกหมดแล้วเป็นบ่พ่อ
ว่า แม่นเบิดแล้ว
บอกหมดแล้ว
เลข ซำนี้
ค่ะ
เลขวันมีอยู่ซำนี้ที่ ล่าสุดที่เช็คสูตร3ตัวเนี่ยมันมาชนกันเนี่ยมันสิมาชนกันกับเลขมาครบบนหลักร้อยคือ8มันไล่เลี้ยงกันเบิ่งแล้วปั๊บเนี่ยมันสิมีตัวนี้
จ้า
บัดนี้เลข2ตัวล่างบัดนี้
สองตัวล่างบัดนี้
2ตัวล่างเนี่ยคือให้ไปแล้วเนี่ย ให้ไปแล้วนี่
เดี๋ยวนะพ่อ ให้ไปแล้ว73 83 78และ88
โอเคบัดนี้ คือให้เพิ่มคือ57
เพิ่มมาคู่เดียว57บ่พ่อ
แม่น57แต่บัดนี้ตัวนี้มันคือ73กับ57เนี่ย
ตัวเน้นมันคือ73กับ57เนาะพ่อ
2 คู่นี่ แม่นถูกต้อง
ดึงเอาชุดเก่ามา73ค่ะ
7
เพิ่มมากก็คือ57
คือ57ตัวเดียวเท่านั้น
57ตัวเดียว ค่ะ ของขวัญปีใหม่จากพ่อบุรีรัมย์ ส่งมอบให้ FC งวดวันที่2มกราคมพ.ศ.ใหม่69เนาะพ่อ
แม่น
ค่ะ
ครับเลขบนชุด เนี่ยปึ๊บกล้าว่าได้เต็มปากเลยว่าถ้าบ่เจ็ดอยู่หลักหน่วยนั่น อย่าไปลงทุนเถอะ มั่นใจครับ
ค่ะ
เจ็ดบ่อยู่หลักหน่วยแต่ว่าถ้าผู้ใดมีดีกว่านั้นที่มาประคองกับมาประกบคู่กับเปลี่ยนได้นั่นก็แล้วแต่เพิ่น
จ้า
แล้วแต่ เพราะว่าเจ็ดนี่อยู่หลักหน่วยแน่นอน
แน่นอนมั่นใจ
แน่นอนขนาดนั้นเพราะว่าจากที่ ไล่เลี้ยงมาแล้วเท่าที่ให้น้ำเชี่ยมาน้ำเชี่ยกับสิพ่อโหโยว่า2บน2ล่าง
อืม
5บน5ล่างงวดนี้คือ7บน7ล่าง
โอ้เพิ่นมัก7บน7ล่างเลยค่ะ
7บน7ล่างเลย
7บน7ล่าง
มันใจขนาดนั้นเพราะว่า
อืม
เลขหลักของเลข ล่างเนี่ย7 8 9เนี่ย มาแน่นอนงวดนี้
7 8 9ต้องมีให้เห็นล่างเนาะพ่อ
แน่ต้องไม่เห็นตัวหนึ่งจนได้ต้องมาแท้นอน
อืม 7 8 9
บนวิ่งไว้7กับ2ไม้เห็นตัวหนึ่งแน่นอนคือ7ล่ะที่ระบุไปเลยบอกตำแหน่งไว้พร้อมว่าหลักหน่วย
7 กับ 2ค่ะ7กับ 2มั่นใจโค้งสุดท้ายค่ะ
มันใจ
เอางวดนี้ให้เฮงๆปังๆเด้อพ่อ
มา หมู่พี่หมู่น้องมาพ้อกัน โอ้ยเขาถามตะเลขเลยน้ำใจ
อันมาบ้านเพิ่นนี่บ่พ่อ
แม่นเขาถามตะเลขอย่างเดียวเลยเหลือตะลง
โอ้
ไป มันแม่นแท้ซ้ำใดเขาถามกันหลายๆคนก็จะพูดมา
บอกเพิ่นมาเบิ่งส่องน้ำเชี่ยแหน่พ่อ
ก็บอก
พ่อเลขพ่อเขาอีหลี
บอกโยบอก ว่า บอกโยบอกว่าไปเบิ่งโย ช่อง YouTube ของน้ำเสียเด้อกดไปสนอกว่าไหน
จ้า
สิเห็นสนอกว่าน่ะพี่น้องไปเบิ่งเอาโลดสนอกอยู่หันลาสนอกคันบ่ หมายเลขโทรบ่จากใครดอกที่คาดรับสายสนอก
อืม พี่น้องเนาะค่ะ เอาพ่อบัดนี้ อวยพรให้ FC แหน่พ่อสิปีใหม่แล้ว
เอาปีใหม่ไข่ FC สุขุสุขคนเด้อจง
ค่ะ
โชคดี ให้ถือเลขเฮงๆปังๆสุขุสุขคนทั้ง2ตัว3ตัวทั้งบนทั้งล่าง
ค่ะ เอาบัดนี้
ผู้ใด น้อยก็ซื้อน้อยมีหลายก็ซื้อหลายละคันบ่ตัดสินใจก็บ่ได้บ่ใจง่ายก็บ่ถือ
แม่นอยู่พ่อ บัดนี้น้ำเสียสิอวยพรให้พ่อเด้อบัดนี้ ให้พ่ออยู่ดีมีแรงให้อยู่กับน้ำเสียเข้าหรือบ่เข้าก็ เอาคือเก่าพ่อ <laughs> ค่ะ ให้ร่างกายสุขภาพแข็งแรงเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะไปไสมาไสก็ให้ปลอดภัยค่ะจั่งใดก็ให้ได้กลับบ้านไปอันเฮ เลขอยู่เรือนเจ้าของเนาะพ่อ
ครับผมจังใดก็อย่าลืมเก็บเป็นข้อมูลเด้อ
ค่ะ จ้าเริ่มแล้วพ่อปีใหม่ค่ะ
เพราะว่าถ้าเลขงวดนี้ถ้าเขาตั้งพอเว้าบ่ว่าบนบ่ว่าล่างเนี่ย คือสียาวอยู่แต่ว่าเลขชุดนี้มันเป็นเลขระยะสั้นเด้ออันที่77เนี่ย
ค่ะ
เป็นเลขระยะสั้น
ค่ะ เอาน้ำเสียก็สิรบกวนพ่อส่ำนี้เด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะขอบพระคุณพ่อหลายๆอยู่ดีมีแรงเดินทางกลับบ้านปลอดภัยเด้อพ่อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะท่านผู้ชมพ่อบุรีรัมย์
ครับ
เพิ่นว่าบ่เข้าประกบกับเขาวิ่งนำแน่เด้อเพิ่นว่า
ครับ7 กับ2
เท่า เข้ากับพ่อจ้านายที่เท่า12กับ62
แม่น
เซียนอาวุโสน้ำเชียเดินี่
เพิ่นว่างไว้คลิปแรกเนาะพอจารย์นาย
แม่น ค่ะ เลขติดลางพอบุรีรัมย์นี่ก็มาเชียร์ทวนเบิ่งนี่789ไล่ย้อนเบิ่งผลเข้าทุกงวดเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
กอดกันมากก็มีค่ะ เข้าทุกงวดแต่ว่างวดนี้จักสิเป็นจั่งใดเด้อค่ะแต่ว่าน้ำเชี่ยเอามาลงก็คือ3งวดแล้วเข้าหมดเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ งวด2 มกราคม69นี่สิเป็นจั่งใดค่ะท่านผู้ชมอันนี้น้ำเชี่ยเอามาทวนให้ FC เบิ่งเนาะ
ครับ
ค่ะลองเบิ่งเด้อค่ะถ้าซื้อเลขก็ให้ติด789พอจักหน่อยหรือว่า FC คิดว่ามันสิดับกะ ผ่านเนาะ
ครับผม
ค่ะ เอาโค้งสุดท้ายนะคะท่านผู้ชมโค้งสุดท้าย2ตัวล่าง พอเพิ่นก็ให้เพิ่มมากก็คือ5775เนาะ
ครับ
ค่ะนอกนั้นก็7337ก็ยังเป็นตัวเก่าเท่า
ครับผม
ค่ะ บนที่บัดนี้ค่ะท่านผู้ชมบนมั่นใจสุดๆค่ะ เพิ่นบ่ค่อยมักเลขล่างเนาะอีพอ นี่ค่ะท่านผู้ชม
มาครบบน2 3 5 7 6 8ครับผม แล้วก็มาชุด2ตัว บน6 7 8 7 7 7ครับ
เท่า
เน้น6 7
ก็ยัง67คือเก่า
เนี่ย3 ตัว
87 อีกเขาเก่าเท่า
บ่มีแต่1 2กับ6 2เนาะ
เพิ่นเพิ่มมา77เด้
ครับ
เพิ่นเห็นปีที่แล้วบ่เท่าที่ว่า779หรือ997อีหยังเนี่ย
9 7 7
อาจจะเบิ่นคือพอเพิ่นว่า
3ตัวครับผม โอ้3ตัวเดี๋ยวผมเปลี่ยนแต่หลักร้อยเอามีสลับอยู่ตัวหนึ่งเนาะ8 6 7 8 7 7ครับผมนี่คือตัวเน้น2 6 7 3 6 7ครับผมตัวร่อง
นี่แหละค่ะท่านผู้ชม โค้งสุดท้ายชุดของบนเนาะ
ครับ
ค่ะ เลขบ่หลายเด้อค่ะยังเป็นซ้ำตัวเก่าเนาะ
แม่น
เพิ่มก็สิเป็นเพิ่มคู่เดียวจังซี่ค่ะ ก็คือ77เอา สำหรับล่างเนี่ยค่ะท่านผู้ชมเพิ่มก็เพิ่มคู่เดียวเนาะ
ครับ
ค่ะแต่ว่าก็ติดเลขล่างเพิ่นคือเก่าค่ะท่านผู้ชมก็คือ57เพิ่มมาเนาะ
แม่น
ค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชม บนโค้งสุดท้ายเพิ่นก็ยังมัก67คือเก่าค่ะ67เพิ่นมักเลขเบิ้ลพร้อม77ค่ะท่านผู้ชม3โตเพิ่น ค่ะ ส่วนล่างเพิ่นมาเพิ่มคู่เดียวก็คือ57ค่ะส่วน73ก็มาตั้งแต่ต่องวดพุ่นเด้อค่ะท่านผู้ชม เอาพอเพิ่นก็มั่นใจเอาน้ำพอจักหน่อยในเด้อค่ะเลขเพิ่น ก็เดินดีอยู่ค่ะท่านผู้ชมค่ะโดยเฉพาะเลข วิ่งค่ะ ล่างเก่งสีน้ำเสียก็สิเก็บสถิติพอไว้เด้อค่ะเพราะว่าเลขติดล่างมี3ตัว กอดข้อกันมาอยู่เด้อค่ะงวด78ค่ะท่านผู้ชม78ค่ะ22กติด2ค่ะเพิ่นก็ประกบพร้อม22ค่ะ ล่าสุดนี่ก็ติด552ค่ะท่านผู้ชม เลขล่างพอค่ะ789เด้อค่ะงวดนี้ต้องมีให้เห็น1ตัวหรือว่ากอดข้อกันมาเอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีไม่แห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมความเก็บอย่าได้ความไข่อย่าให้มีเด้อค่ะขอให้เฮงๆปังๆอย่าถิ่มอย่าป๋าน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชียเด้อค่ะต้อนรับปีใหม่พ.ศ. 2569ค่ะท่านผู้ชมสู่ไปนำกันค่ะตลอดปีและตลอดไปเด้อค่ะท่านผู้ชมกราบขอบพระคุณเซียนกราบขอบพระคุณ FC ทุกท่านที่เพิ่นบ่ถิ่มบ่ป๋าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
เอาค่ะท่านผู้ชมถ่ายคลิปเช่นเคยเด้อค่ะ
ครับผม
ขายครีมค่ะ
ครับ
ถ้า FC ท่านใดที่เพิ่นสนใจครีมกะให้ทักไลน์มาเบอร์นี้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม 0624918916 ครับผม
ค่ะ
ครับอีกครั้งหนึ่งเด้อครับพี่น้อง
ค่ะ
0624918916 ครับผม
ค่ะเอาค่ะท่านผู้ชม ครีมถ้า FC หน้าหมองคล้ำหน้าบ่ใสค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม 3อย่างนี่ค่ะ
ครับผม แมน สบู่เซรั่มและครีมขมิ้นครับผมครับเซตนี้
ค่ะ
ชุดยอดฮิตครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ
ครับ
ชุดยอดฮิตเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ หน้า FC ท่านใดที่เพิ่นหมองคล้ำ ให้ ใส่3อย่างนี้เด้อค่ะท่านผู้ชม3อย่างนี้จบปัญหา
ครับ หน้าหมองคล้ำ
ค่ะ
ครับใช้ดีจริงครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ครับ
FC หลายท่านเพิ่น สั่งรอบ1รอบ2รอบ3รอบ4รอบ5แล้วค่ะท่านผู้ชมค่ะ
ครับ
แม่ FC เพิ่นอยากบอก FC นำกันค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่า
ครับ
ใส่ดีอีหลีค่ะ
แม่น
จักสิเว้าคำว่าหยังแม่ FC ที่มันไล่มาบอก
ครับ <laughs> ครับผม
ค่ะแม่นว่าที่เจ้าอ่าน ค่ะ อัน มันก็แล้วแต่ผู้ถือเนาะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
แล้วแต่ผู้ถือค่ะถ้าแสบถ้าแพ้ถ้าคันให้หยุดใส่เด้อค่ะท่านผู้ชมเพิ่นว่าเพิ่นใส่ดีเพิ่นใส่3อย่างนี่ค่ะ โดยเฉพาะ เซรั่มค่ะท่านผู้ชมหน้าเพิ่นเต่งตึงค่ะขมิ้นค่ะขมิ้นเพิ่นสั่งไปตุนไว้แล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะเพราะว่า เวลาเพิ่นสั่งของเพิ่นว่า เป็นบางจุดอีกที่เท่า
เป็นบางจุดครับผม
น่านใดค่ะ
ครับ
แต่ว่าคันน่านใดน้ำเชี่ยกับเก่ามาเชี่ยก็ตามให้จนใดคือเก่าเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะว่าตั้งแต่ FC ให้แจ้งมา เอาของนี่สั่งวันนี้ส่งพรุ่งนี้เด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะ บ่มีค้างไว้เนาะ
ครับ
ถ้าบอกว่าของหมดน้ำเชี่ยก็จะแจ้งไว้ว่าอีก 2-3 วันมาค่ะ FC เพิ่นก็จองไว้ ยาวเลยค่ะท่านผู้ชม
แม่น
ค่ะ จองไว้ สบู่นี่เฮ็ดให้หน้าเฮาสอหน้าเฮาใสเด้อค่ะท่านผู้ชมค่ะเซรั่มนี่ให้หน้าเต่งตึง
ครับ
หน้าไม่เหี่ยวไม่แห้งเด้อค่ะท่านผู้ชม
พร้อมกับกระชับใบหน้าด้วยครับผม
ค่ะ
ครับ
ตึงเด้อค่ะท่านผู้ชมถ้าใส่ไปหลายๆขวดใส่ไปตลอด มันจะยิ้มบ่ค่อยออกเด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เพราะว่ามันตึงค่ะ จังน้ำเสียจังซี่ค่ะท่านผู้ชมใส่มาแล้วน้ำเสียกะ นี่ค่ะ ทาแป้งตลับมาดิค่ะท่านผู้ชม
ครับ
นี่ สามอย่างนี่เลยค่ะท่านผู้ชม ใส่แล้วก็มา ขายให้ FC นี่ค่ะท่านผู้ชมเนาะ
แม่น
ค่ะแป้งตลับนี่ก็ใส่ดีค่ะท่านผู้ชม ค่ะ ครีมขมิ้นนี่เด้อค่ะท่านผู้ชมทาก่อนนอนเด้อค่ะ
ครับ
ฝ้ากระจางค่ะ หน้ามองคำ
หน้ามองคำนี่ใสขึ้นเลยเด้อครับผมครับ
ค่ะ ขมิ้นเด้อค่ะท่านผู้ชม
แม่น
เอาถ้าสนใจก็ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม FC ว่าเซรั่มได้หน่อยน้ำเชี่ยแต่ว่าใส่ดี ค่ะเฮ็ดจังใดจะได้พ่อเดือน แม่ FC ของน้ำเชี่ยเพิ่นสั่งแบบนี้เด้อค่ะ สบู่1ก้อน เซรั่ม3ขวด
ครับ
ขมิ้น1กระปุกค่ะ นี่ค่ะท่านผู้ชมยอดฮิต
แม่น
ยอดฮิตจะมีตัวนี้นะคะ สบู่1ก้อน เซรั่ม2ขวดเซรั่ม3ขวด
ครับ
แล้วก็ ครีมขมิ้น1ขวดค่ะท่านผู้ชม1กระปุกค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะยอดฮิต ชุดยอดฮิตค่ะท่านผู้ชมแต่ว่าบางท่านเพิ่นก็อยากทดลองก่อนที่เท่า
แม่น ครับ
อย่างละหนึ่งอย่างละหนึ่งค่ะ
เอาไปทดลองก่อนก็ได้ครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม จังไดก็เปิดใจใส่เบิ่งเด้อค่ะถ้าหน้ามองคำหน้าบ่ซอบ่ใสค่ะท่านผู้ชม 3อย่างนี้ค่ะ
ครับ
นี่ก็แป้งตลับกันแดดพร้อมเด้อค่ะท่านผู้ชมใส่ดีค่ะเอาค่ะท่านผู้ชมสำหรับ FC ที่เพิ่นสนใจก็ให้ทักไลน์มาเด้อค่ะ
ครับผม
สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ